ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบสี่ นาฬิกา สถานการณ์โดยรวมมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชา โดยตรวจพบโดรนบินตรวจการ ภูผีสามลำ ภูมะเขือสี่ลำ ช่องอบบอกสี่ลำ และปราสาทตะควายหนึ่งลำ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ ด้านเพจกองทัพบกทันกระแสรายงานว่า หนองหญ้าแก้วยังไม่ปลอดภัย พบทุ่นระเบิดต่อเนื่อง ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า และ พี เอ็ม เอ็น สภาพพร้อมทำงาน รวมสองทุ่น ดำเนินการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อย